สวัสดีครับวิทย์จาก V.Sight ครับวันนี้มาแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับแว่นตาและการมองเห็นครับ สายตายาว สายตายาวโดยกำเนิดและสายตายาวตามอายุ เรารู้จักสายตาสั้นใน EP ที่แล้วแล้ว เรามาทำความรู้จักกับสายตายาวบ้างนะครับ สาเหตุของการเกิดสายตายาว กำลังการหักเหของสายตามีน้อยเกินไปเมื่อเทียบกับความยาวของลูกตา แสงเลยไปตกบริเวณด้านหลังของจุดรับภาพ แทนที่จะตกพอดีกับจุดรับภาพ อาจเกิดจากกระจกตามีความโค้งน้อยกว่าปกติ คือกระจกตาแบนเกินไปครับ ขนาดลูกตาสั้นเกินไป กระบอกตาสั้นกว่าปกติ ผู้ที่มีสายตายาวแต่กำเนิดเมื่อมีอายุมากขึ้นในช่วง 40 ปี จะทำให้มองได้ทั้งไกลและทั้งใกล้ไม่ชัดเจน แต่ในกรณีที่สายตายาวไม่มาก เราจะมองเห็นได้ชัด ชัดในที่นี้หมายถึง พอจะชัดอยู่บ้างในทั้งระยะไกลและระยะใกล้ กรณีที่สายตายาวมาก จะมองไม่ชัดทั้งไกลและก็ใกล้เลยครับ เด็กที่มีภาวะสายตายาวแต่กำเนิด จะมีอาการหยีตาปวดตา หรืออาจพบว่ามีตาเขร่วมด้วยครับ แล้วสายตายาวตามอายุสาเหตุเกิดจากอะไร สายตายาวตามอายุหรือ presbyopia เกิดจากกล้ามเนื้อตาเสื่อมสภาพลงตามวัย และเลนส์ตาที่ยืดหยุ่นได้ไม่ดีเท่ากับตอนที่เราอายุน้อยครับทำให้การปรับโฟกัสในการอ่าน หรือว่าการดูในระยะใกล้ทำได้ยากมากขึ้นครับ จะเริ่มมีอาการแสดงชัดเจนเมื่อเข้าสู่อายุ 40 ปี หรือในบางกรณีอาจจะมาตั้งแต่อายุ 37 เลยครับ เราจะรู้ได้ไงว่าเรามีอาการสายตายาวตามอายุ ก็คือเมื่อเราเข้าสู่วัย 37-40 เราจะอาจจะมีอาการมองระยะใกล้ไม่ค่อยชัด เลยต้องยืดแขนออกมาแบบนี้ทำให้มองระยะใกล้ได้ดีขึ้น อันนี้อาจจะเป็นสาเหตุของสายตายาวตามอายุครับ ทีนี้การเกิดสายตายาวแล้วเราจะแก้ไขปัญหานี้ได้ยังไง ใช้แว่นตาเพื่อช่วยให้การมองเห็นของเราดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นแว่นเลนส์ชั้นเดียว ระยะไกลอย่างเดียว หรือว่าระยะใกล้อย่างเดียว หรือ office lens หรือแม้กระทั่ง progressive ก็จะมีอีกทางเลือกหนึ่งครับ ก็คือ contact lens ก็จะมีแก้ไขปัญหาสายตามองไกลอย่างเดียว กับ multifocal contact lens ก็จะทำหน้าที่เหมือนเป็น progressive lens บนแว่นตาครับผม แต่ต้องระวังนะครับเรื่องความสะอาด อย่าใช้เกินวันที่แนะนำของเลนส์ประเภทนั้นๆ เช่นรายเดือนหรือรายวัน ทางที่ดีปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ เช่น ร้านแว่นตาที่มีผู้เชี่ยวชาญหรือนักทัศนมาตรหรือจักษุแพทย์จะดีที่สุดครับ ถ้าเนื้อหานี้เป็นประโยชน์ฝากติดตาม V.Sight ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ